กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mu Classic การตอนนี้พลังที่ 33,900,000 ครับ เราก็มาอัพพลังกันแล้วก็เดี๋ยวรอลงกิจกรรมตอนรอบ2 ทุ่ม พลังถือว่าน้อยนะถ้าเทียบกับ ตอนเนี้ยเพราะว่ามันมีคนแตะ110 ล้านแล้วจะ100จะ20แล้วมั้ง คือโหดร้ายมากแต่ละคนผมนี่ ง่อยเลยเจอพลังขนาดนั้นมานี่ง่อยเลยทีเดียวเชียวเลยนะครับ มันมีกิจกรรมมาใหม่ ปาฏิหาริย์โชคเหมือนเดิมนะคือน้องลูกเต๋า เก็บให้ครบ120เพราะว่าทุกวัน มันมีเวลาให้ทั้งหมด5 วัน เราได้120ลูกก็โอเคเลยนะสำหรับเซิร์ฟผมตอนนี้มันได้เป็นตัวหินธาตุก็ถือว่าโอเค120หาร5ตกวันละ24ลูก เพื่อนๆต้องหาลูกเต๋าเนี่ยให้ได้วันละ24ลูกวันสุดท้ายคือวันที่5เราจะได้120ของเซิร์ฟผมก็จะได้เป็นตัวหินธาตุ ถือว่าโอเคนะหินธาตุก็สีม่วงถามว่า drop ไหมมันก็ drop นะ แต่ก็ แล้วแต่ดวงเพราะว่าผมก็ตีมาหลายวันก็ไม่ drop วันนี้ drop มา2อันคือตัวนี้กับเม็ดนี้2เม็ดแต่มันไม่บริสุทธิ์มันเป็นบกพร่อง มันไม่ได้การันตีตีติดสีม่วงแน่นอนอาจจะบกพร่องอาจจะลงเขียวไม่เขียวก็ฟ้า ประมาณนั้นนะครับ กล่อง222เราไม่สนอยู่แล้วว่าเป็นพวกสร้อยคนมีตังก็อัดไป เทพแน่นอนแค่กิจเดียว ไหนจะได้ของอัพตัวได้อะไรอีก นี่พวกนี้อัพนี่พลังก็ขึ้นเยอะแล้วนะ ได้เพชรอีกได้ตั๋วคูปองอันนี้อีกก็ อูฟูสบายกันเลยอ่ะบอกเลย นะชุดเทพก่อนได้อยู่ตวงนี่ ครบ3พลังเพิ่มได้มา60,000ทบรวม เดี๋ยวต้องดูดีๆเดี๋ยวเหมือนคราวที่แล้วอีก คราวที่แล้วนี่อัพผิด เสื้อนี่เป็นอะไร ดูของรองเท้า อันนี้พอได้อยู่ ได้อยู่ก็ใส่เสื้อโอ้โหได้ 2% ต้านทานไม่เอาเลย อันนี้ได้2-2ยังดีกว่านั้นอัพไปก่อน อัพไปก่อน มีเหลือถุงมือ อันนี้4อันนี้10แต่มันเป็นอันนี้ที่เดี๋ยวมันรีทิ้งได้อยู่หรอก เดี๋ยวผมค่อยไป หรือจะเก็บไว้เพราะว่ามันมีอันนี้ 10% อันนี้ผมไม่ต้องการอยู่แล้ว อันนี้4 ใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปรีที่หลัง หมดแล้วครบรวม ตีบวก อันนี้ตันแล้ว กว่าจะตัน65เลือดตาแทบกระเด็น มาเราจะได้ตีบวกอันนี้กันได้ทีบวก3ขั้นแรก บอกเลยว่าสบายสบาย บวก3ไปก่อน พลังขึ้นวบหาบแน่นอนจากการตีบวก เรา เก็บหอมรอมริบกว่ามันจะตัน อันนี้ก็น่าจะตัน65อยู่มั้ง ต่อไปบวก7บวก7นะ โอเคค่อยไล่ตีไป ช่วงนี้มัน ยังติด100อยู่ตั้งแต่บวก7ขึ้นไป ตั้งแต่ พอไปหลังจากบวก7นี่เปอร์เซ็นต์ยิ่งลดลง เห็นสูงสุดก็ต่ำสุดคือ 70% ผมก็เห็นผมตี 70% นี่อย่างก็ 20% แตกหวบห้า ต่อไปคือบวก9โอเค นั่นไงเห็นไหมขนาดเมื่อกี้ 90% ยังแตกอะเอา คือเปอร์เซ็นต์นี่ของผมนี่ไม่ต้องมาพูดถึงวัดกันที่ดวงเลยดีกว่า ดวงการสุ่มเราไม่มีอยู่แล้ว ต่อไป13เอาชัวร์เอาสวย13เอาสวย แตกอะ โอ้โห จุดลุกอะ ดูดิ83นะ ไอ้85ขนาด 85% แม่งยังแตก จิตใจพวกเองนี่โหดร้ายมาก ไอ้พวกเขตเขิดเซตพวกนี้ผมไม่ได้อัพตีบวกเลยแค่ตีพวกนี้นี่อัญมณียังไม่อยากจะพอเลย ต่อไป17ดูดิ 80% นะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ แค่ขึ้น17ยังยากอะ ได้สักชุดหนึ่งไหม หมดโอ้โหแตกอย่างวินาทีสุดท้าย อันนี้ไล่อัพให้มันตันอยู่ มันตันที่30ค่อยๆไล่มา พลัง42,200,000 เคลื่อนมากระจึงหนึ่ง อันนี้อัพได้อัพไปเลยอย่าเอาไว้ อันนี้ก็อัพได้เหมือนกันนะ น่าจะหมดแล้วแหละ ไม่มีแล้ว ธาตุนี่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน มันยัง มีไม่เยอะ นอกจากเดี๋ยวรีสีขาวทิ้งก่อนดีกว่า สีขาวนี่ไม่ได้ค่อยจำเป็นใช้เท่าไหร่ หลักๆเรา เน้นแบบฟุก สีฟ้ามันน่าจะดีกว่าสีเขียว ว่าสีเขียวมันตันแค่ 20 สีฟ้ามันน่าจะตันอยู่ที่ 30 แยกส่วนไป แต่วันนี้ลงธาตุดวงดี ได้สีม่วงมา2อัน ต่อให้เป็นบกพร่องมันก็ยังดี ดีที่มันจะยังจะ drop ให้ ปกตินี่มันไม่ drop เลย มันหายไปเลย หายสาบสูญไปเลย หายตร่อมไปเลยอันนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวรอ กิจกรรมตอน 2 ทุ่ม เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะครับ โอเค กิจกรรมวันนี้เป็นศึกโจมตีเมือง แต่เราเพิ่ง <laughs> ยังตีบอสอยู่เลย มันเปิดมานาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวเข้าไปก่อน พอเข้าไปจน จะถึงข้างในแล้ว ต้องปิดเอฟเฟกต์ไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ตกอีก โอ้โห ไม่ไหวเลย หายไปพักนึงแล้วกับการกระตุก รอบนี้นี่บอกเลยว่ายับ กระตุกยับ คราวที่แล้วก็แพ้ยับ นี่ยังไม่ทันไปไหนเลย กระตุกอยู่ คนมันรวมพอรวมเซิร์ฟแล้วมันเริ่มแน่น แน่นปริยะเลย แต่ผมว่าบางกว่าช่วงแรก ช่วงแรกแน่นกว่านี้เยอะ แบบโอ้โห เดินไม่ได้เลย หัวให้แดงเลย เดี๋ยวเข้าไปนี่ย่อยยับเลย โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลย โอ้โห ยืนได้ว่ะเลือดในกลางวง โอ้โห เลือดเด้ง เลือดไม่เด้งตายไปแล้ว โอ้โห แบบยังพูดไปทันขาดคำเลย เราอยากให้เขาได้ยึด โฉบ ขอโฉบน้อย เฮ้ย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  ตายหน้าวง 9 ได้ คราวที่แล้วเจอ 28 รอบนี้ 29 เขามี100 ล้านอยู่ไง29เขามีพี่ร้อยอยู่เนี่ยยืนอยู่เนี่ย ใครไหวไปก่อนเลย เจอสัก50ยังพอว่านี่เจอ100เนี่ยดูดิ ยืนเขายืนแค่2คนนะ เอาอยู่เลยอยู่นึบ หรือไม่ต้องทำอะไรแล้ว มันไม่ต้องคิดที่จะเข้าไปงูนะมายืนเล่นอยู่ข้างหน้าดีกว่า นี่เรามาโซยอยู่ตรงนี้ดีกว่า ข้างหน้าเข้าไม่ได้ก็ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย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 เพื่อนเรายึดอยู่เพื่อนเรายึดอยู่ เดี๋ยว102คนเข้าไปก็เรียบร้อย ขนาดคนเขาน้อยอะเนี่ย เรามายื้ออยู่ตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเขามาเสียเวลาอยู่กับเรา เฮ้ยมึงไปอยู่มันสัตว์ขี่ได้ยังไงเนี่ย เรียบร้อยเรายึดคืนได้แล้ว เพราะ102คนเขายังไม่เข้าไป เพื่อนเราเรียกให้เข้าไปข้างในเรายืนกันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างน้อยพวกตัวเด็กๆมัน ยังเข้าไปไม่ได้ กิกกี้ไปขวางไม่ได้ มันป้องกันแล้วมันสับฝั่งกันดีกว่าป้องกันอยู่ฝั่งนี้โจมตีอยู่ฝั่งโน้น เราก็เข้าไปอยู่ข้างในเลยดีครับ เฮ้ย มาใหม่แล้ว VP โน1 VP โน1ยึดกำลังจะยึด เราเข้ามาข้างในก่อนเลย ปลวนก่อนเลย ผมว่าเขาปล่อย ให้เรายึดได้แล้วเขาค่อยเข้าไปดัน รักษายังไงก่อนดีกว่าฮะ แค่ข้างหน้านี่ก็ล่วงแล้วเนี่ย ถ้าชุดนี้เข้าไว้ก็หมดแล้ว รอข้างไว้ เลี้ยว หักขึ้นบน รอไป รอไป ไปจี้ไปเจ้จะถึงอยู่แล้ว โอ้ ไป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  โอ้โดนเอลตัน ไป ไปเจ้ ไปไม่ได้ครับไม่ไป เดินไปกับเพื่อนเนี่ยเป็นกลุ่มมัน 4-5 คนนะ โดนนะคนเดิมฆ่า ไม่ไปแล้ว เล่นอยู่ตรงนี้ดีกว่า ยังพอได้ตีมั่งบางงวนไม่ได้ตีเลย ยืนไหวก็ยืนนะพิทิศ 4-1 เอาเหอะ เขายึดคืนแล้วนะ มันเข้าไม่ได้ เนี่ยถึงหน้าบ่อแล้วเนี่ย โอ้เข้าได้แล้วเว้ยโอ้โหกว่าจะเข้าได้ จะตาย โอ้โหมึงเข้ามาได้แป๊บเดียวเองเขาปล่อยเฉย เขาปล่อยให้เรายึดได้ จะได้แบบมีอะไรเล่นกันประมาณนี้ มันเข้าไปทีเดียวหายหมดเลย ถูกต้องเลยพี่ มันเข้าไปแค่ก็ 4-5 คนหายยกตี้เลย เรียบร้อยเรายึดคืนไปแล้ว ผมว่าที่เรายึดได้เขาปล่อยให้ยึดมากกว่า เพราะมันไม่เข้ากันไปมันมายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย หน้าประตูทางเข้า เนี่ยเหลืออยู่คนนึงเนี่ย อย่างแรงเลย ดูดิ นั่นคอมันเข้ามาว่ามันเอาคืนหมดเรียบร้อย แต่ผมชอบไนท์อะปีกไนท์โคตรสวยเลย ต่อให้เป็นปีกจุติ3อะ ยังสวยเลย นักดาบเวทมันยังไงก็ไม่รู้ปีก2มาดีนะ ปีก2ก็สวยนักดาบเวทอะ ลองมาปีก3แล้วไม่สวย ยิ่งปีก4มันก็ไม่ได้ต่างจากปีก2เท่าไหร่แต่แค่แบบฟุ้งฟิ้ง ออร่าฟุ้งฟิ้งมากกว่าแต่ไนท์นี่รู้เห็นเลยอะคือแบบ เปลี่ยนเลยอะ หน้าตาสีเสือ แต่ปีก3ยังเท่เลย เราก็ยืนเล่นโซโล่อยู่แถวๆนี้เนี่ย เราเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว เข้าไปก็ตาย โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลงศึกโจมตีเมืองก็ไม่ไหว มาหวานเลยเราสนุกสนาน โอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ